five minutes with gold วิเคราะห์ราคาทองคำภายใน ห้า นาที สวัสดีครับ พวกเรา Duotrader มาวิเคราะห์มุมมองทองคำประจำวันนี้กันครับ วันนี้วันที่ สี่ มีนาคมนะครับ หลังจากที่วันศุกร์ที่ผ่านมา เราได้ลงบทวิเคราะห์รอบเฉพาะกิจไปนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้จะเทรดยังไงครับ ก่อนอื่นนะครับ เราไปที่ Time Frame Day นะครับ เราก็จะพบว่าตอนนี้เรามาอยู่ที่แนวต้านสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะไปที่ราคา all time high ที่ประมาณสัก สองพันหนึ่งร้อยสามสิบ กว่าๆครับ โดยแนวต้านสุดท้ายของเรานะครับ ใน Time Frame Day คือ สองพันเก้าสิบ นั่นเองครับ ถ้าผ่านตรงนี้ไปได้นะครับ มีโอกาสที่จะไปแตะ all time high อีกครั้งหนึ่งได้ไม่ยากเลยครับ เพราะว่าข้างล่างเป็น เป็นไส้นะครับ เนื้อข้างๆเป็นไส้นะครับ หรือพูดง่ายๆครับ ก็มีโอกาสที่จะไป fill เติมเต็มแช่งหรือช่องว่างที่เกิดขึ้นนั่นเองครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดู time frame หนึ่งชั่วโมงกันนะครับ ว่าจะเทรดยังไงครับในวันนี้ อย่างที่บอกไปครับ time frame หนึ่งชั่วโมงก็สภาพไม่แตกต่างกันนะครับ นั่นก็คือราคามาชนที่บริเวณแนวต้าน สองพันเก้าสิบ เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่สามารถผ่านไปได้นะครับ ชี้ให้ดูก่อนนะครับว่าขาขึ้นนะครับ มีโอกาสนะครับ เป็นไปได้ที่จะถ้าขึ้นมาผ่านตรงนี้นะครับ อาจจะย่อนิดนึงนะครับ แล้วก็ไปต่อที่ all time high หรือ fill เก็บได้นะครับแต่ถ้าถ้ากลับกันนะครับ ถ้าย่อลงมาล่ะ ราคาจะไปที่ไหนได้บ้างนะครับ ก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บขอเคลียร์ของเก่านะครับ ตรงนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะครับก่อนอื่นเนาะก็ถ้าราคาย่อนะครับ ผมมองว่าอาจจะย่อมาที่แนวรับแรกก่อนนะครับ ก็คือโซนนี้นะครับอ่าประมาณนี้ช่วง สองพันเจ็ดสิบ นะครับอ่าแล้วเดี๋ยวจะเป็นอย่างไรต่อไปอ่ะต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าโซนแรกเนี่ยที่อาจจะมาได้เนี่ยก็คือประมาณนี้นะครับ คือโซน สองพันเจ็ดสิบ นะครับ โซน สองพันเจ็ดสิบ เป็นแนวรับแรกครับ แต่ถ้าหลุดไปไกลกว่านั้นนะครับ ก็มองต่อได้นะครับที่ สองพันหกสิบสอง นะครับ สองพันหกสิบสอง มีเส้นแนวรับตรงนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมตีเส้นแนวนอนให้นะครับเส้นนี้นะครับ สองพันหกสิบสอง นะครับ ก็เป็นอีกแนวรับหนึ่งหรือ target หนึ่งนะครับ ที่ราคาย่อมาอาจจะย่อมาได้นะครับ ต้องบอกว่าการขึ้นครั้งนี้ของเขานะครับ เป็นการขึ้นแบบรุนแรงนะครับ เป็นแท่งยาวเนาะ เพราะฉะนั้นเปิดมันเป็น fair value gap นั่นเองครับ ถ้าขึ้นแรงก็ลงแรงได้นะครับ หรือหรือหรืออีกนามหนึ่งที่เรารู้จักกันในนามของ Clean Traffic นั่นเองครับ เบื้องต้นนะครับ ผมขอให้ target ไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ นะครับสองโซนนี้นะครับ โดยประมาณนะครับสองโซนนี้ ถ้าราคาจะย่อลงมานะครับ อาจจะย่อมาที่โซนนี้กับโซนนี้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมีอะไรมากกว่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมอัปเดตให้ในกลุ่มนะครับ ในกลุ่ม Line ของเรา Duotrader นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ เข้ามาติดตามกันได้นะครับ ในกลุ่ม Line ของ Duotrader นะครับเดี๋ยวมีอะไรจะอัปเดตในนั้นก่อนนะ หรือว่าถ้ามีอะไรพิเศษจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมลงคลิปเฉพาะกิจให้ทีสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ